เทคนิคพิเศษที่จะเทรดได้ตั้งแต่การ follow trend และก็การกลับตัวของกราฟด้วย Moving Average Deviation ลอง test แล้วทำกำไรได้จริงในตลาด โอ ที ซี สอง ออเดอร์บวกมาแบบไม่ต้องทบ กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของเทรดอย่างเซียนนะครับกลับมาพบผมอีกครั้งหนึ่งนี่ฮะ Master G ครับคนที่จะมาพาเพื่อนเนี่ยเข้ามาอยู่ในวงการเทรด Binary Option ได้อย่างมีความสุขครับเพราะว่าผมเนี่ยจะเอาความรู้และข่าวสารดีๆเกี่ยวกับ Binary Option มาฝากเพื่อนๆให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถเอาไปฝึกฝนและทำกำไรตามเทคนิคของผมและแนวคิดที่ผมแชร์ให้ได้แบบง่ายๆครับก่อนที่เราจะไปเริ่มต้นกันครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในทุกๆช่องทางเทรดอย่างเซียนไว้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok ไอ จี นะครับเพื่อที่เราเนี่ยจะได้ติดตามข่าวสารกันได้อย่างทั่วถึง แล้วก็ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆเกี่ยวกับผมนะครับแล้วก็อย่าลืมว่าการลงทุนมีความเสี่ยงครับผู้ลงทุนทุกท่านควรศึกษาข้อมูลดีๆก่อนที่จะเริ่มต้นลงทุนด้วยนะครับแล้วก็ใครนะครับที่ยังไม่มีบัญชีเทรดของ แปด เอ็กซ์ Trade นะครับผมได้ทิ้งลิงก์สมัครเอาไว้แล้วที่ใต้คลิปนี้เพื่อนๆสามารถกดสมัครใช้งานได้ฟรีนะครับโดยจะมีเงิน demo ให้เพื่อนเล่น หมื่น เหรียญนะครับสามารถเติมได้เรื่อยๆและที่สำคัญเลยเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากเรียนรู้เทคนิคการเทรดเพิ่มเติมผมจะขึ้น คิว อาร์ Code กลุ่มของผมนะฮะที่เราเนี่ยเทรดทำกำไรกันโดยจะมีโค้ชสอนฟรีอยู่ต่างๆ มากมายนะครับก็เข้ามาเรียนรู้เข้ามาศึกษากันก่อนได้นะครับว่ามันใช่กับตัวคุณหรือเปล่าถ้าแอดมินถามว่ารู้จักกลุ่มนี้มาจากไหน ก็บอกเขาไปว่า Master G หรือว่า เอ็ม จี ก็ได้นะครับโอเค ในคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนเพื่อนๆมือใหม่หรือใครก็ตามที่อยู่ในวงการเทรดนะครับที่ยังไม่รู้ว่าการเทรดตามแรงโมเมนตัมด้วยเทคนิคพิเศษที่เทรดได้ตั้งแต่การ follow trend นะครับไปจนถึงการเทรดกราฟกลับตัวนะครับมันทำกำไรยังไงนะผมมี indicator ที่ชื่อว่า moving average deviation ครับมาช่วยบอกแรงโมเมนตัมและบอกเทคนิคในการเข้าทำกำไรให้กับเพื่อนๆได้ครับโดยในเทคนิคนี้เนี่ยเราจะใช้ควบคู่กับแนวรับแนวต้านไปด้วยนะอย่างแรกเนี่ยเพื่อนต้องมีความรู้เกี่ยวกับแนวรับแนวต้านก่อนนะครับซึ่งถ้าเกิดหากเพื่อนๆคนไหนเนี่ยมีความรู้เกี่ยวกับแนวรับแนวต้านน้อยนะครับและยังไม่สามารถตีเส้นแนวรับแนวต้านได้อย่างแม่นยำครับผมได้ทำคลิปวิดีโอสอนเกี่ยวกับแนวรับแนวต้านไว้ให้เพื่อนๆแล้วเพื่อนๆสามารถกดคลิกลิงก์ไปที่มุมขวาบนของหน้าจอได้เลยผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะจะเป็นการตีเส้นแนวรับแนวต้านแบบหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับหรือเพื่อนๆจะสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้แล้วก็ทักไปขอสคริปต์ตีแนวรับแนวต้านกับแอดมินพร้อมกับวิธีใช้ได้เลยนะผมได้ทิ้งเอาไว้ให้ในช่องของเทรดอย่างเซียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะและก่อนที่เราจะไปสอนกันนะครับสำหรับ Moving Average Deviation นะครับผมจะแชร์ออเดอร์ที่ผมเข้าทำกำไรจาก Moving Average Deviation มาให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับนี่ก็คือออเดอร์ที่ผมเข้าเทรดมานะครับโดยที่ผมไม่ต้องทบเงินเลยนะหากทุกคนฟังมาจนถึงตรงนี้แล้วนะครับขอคนละหนึ่งไลค์ครับและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจกับผมด้วยครับไปเดี๋ยวเราไปรู้จัก Moving Average กันอย่างแรกนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่แพลตฟอร์ม แปด เอ็กซ์ Trade นะครับแล้วก็ indicator ตัวนี้เนี่ยผมจะลบออกเราจะไปตั้งค่ากันก่อนนะครับโดยที่เราจะไปที่มุมซ้ายล่างของหน้าจอนะครับหลังจากนั้นเนี่ยให้เรากดไปที่คำว่า moving average นะครับหลังจากนั้นเนี่ยให้เรากดไปที่คำว่า moving average deviation ตัวนี้นะครับตรงนี้เนี่ยผมจะเปลี่ยนระยะเวลาจาก สิบสอง ให้เป็น ยี่ ยี่สิบ ครับ ส่วน Moving Average ผมจะเปลี่ยนจาก เอส เอ็ม เอ ให้เป็น อี เอ็ม เอ นะครับ และคราวนี้เนี่ยผมก็จะไม่ปรับตั้งค่าอะไรเลยนะ กดเลือกใช้ได้เลยครับ แค่นี้ครับคุณก็จะได้เจ้าตัว Moving Average Deviation โผล่ขึ้นมาบนหน้าจอกราฟแบบนี้แล้ว วิธีการเทรดด้วย Moving Average Deviation ครับ มีอยู่ทั้งหมด สี่ รูปแบบครับ ซึ่งแบ่งเป็นในฝั่งขา buy สอง รูปแบบ และแบ่งเป็นในฝั่งขา sell สอง รูปแบบนะครับ ในฝั่งขา buy ครับ เราจะต้องเทรดที่โซนแนวรับเท่านั้นนะครับ และในตอนที่ Moving Average Deviation มันจะต้องมีการไล่ระดับราคาขึ้นนะครับ เหนือจากจุดแบบนี้นะครับ ในฝั่งขาลงก็เช่นเดียวกันครับ เราจะต้องเทรดที่โซนแนวต้านเท่านั้นนะครับ และในจุดที่เราจะโฟกัสในการ sell กันนะครับ คือเราจะรอให้ตอนที่กราฟเนี่ยวิ่งไล่ระดับราคาลงมาแบบนี้นะครับ เราจะดูแค่ สอง แท่งเทียนของมันที่ลักษณะใกล้เคียงกันมากๆนะครับ เพื่อที่เราจะคาดหวังราคาของกราฟเนี่ยให้วิ่งไปในอีกทิศทางหนึ่งนะครับ ดังนั้นเนี่ยจุดที่เราควรโฟกัสจริงๆนะครับ คือเราไปดูก่อนว่าจุดนั้นเนี่ยมันเกิด Moving Average Deviation ในโซนแนวรับหรือแนวต้านนะครับ กด follow ตามแรงของ Deviation ไปได้เลยนะครับ แล้วก็ผมจะต้องบอกเพื่อนๆเอาไว้ก่อนนะครับว่าผมจะดูแรง Deviation เพียง สาม แท่งเท่านั้นนะ เพราะว่าถ้าเกิดมากกว่านั้นเนี่ยมันมีโอกาสเหมือนกันครับที่ Deviation เนี่ยจะวิ่งไปสวยๆ สี่ แท่งแบบนี้เลยก็ได้นะครับ หรือจะวิ่งขึ้นสวยๆแบบนี้เลยก็ได้นะ แต่บางครั้งครับมันก็อาจจะวิ่งสลับฟันปลาแบบนี้ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถดูแรงโมเมนตัมได้อย่างแม่นยำก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะ ฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยผมก็จะฝากให้เพื่อนๆเนี่ยค่อยๆเทรดค่อยๆทำกำไรกันไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูออเดอร์จริงกันดีกว่าครับเพื่อเพื่อนๆเนี่ยเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเตรียมเปิดออเดอร์ buy นะครับ Moving Average Deviation นะครับมันกำลังไล่ราคานะครับจากอะไรโอ้โหอย่างนี้เขาเรียกว่าสูงเกินไปนะผมก็จะไม่เล่นนะครับ ซึ่งแนวราคาที่ผมคาดการณ์คิดว่าราคาน่าจะวิ่งมาถึงประมาณแถวๆนี้นะ ดังนั้นแล้วในแท่งนี้เนี่ยควรจะปิดเป็นแท่งเขียวถอดไส้นะครับผมถึงจะสามารถเปิด buy ได้ แต่ถ้าเกิดมันไม่ถอดไส้มาสักกลางๆเนี่ยก็ไม่สวยนะครับ มีโอกาสที่มันจะกลับตัวลงไปเลย ฉะนั้นในตรงนี้ก็ต้องหาจุดเข้าเทรดอื่นนั่นเอง ข่าวดีนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่เคยเทรดในโบรกไหนผมไม่รู้แหละ แต่คุณนะครับโดนลดเปอร์เซ็นต์เนี่ยหรือใครนะครับที่เป็นมือใหม่อยากจะเริ่มต้นเทรดด้วยความมั่นใจกับแพลตฟอร์มที่ทันสมัยและปลอดภัยที่สุด พร้อมเรียนรู้กับผู้เชี่ยวชาญ เพื่อมุ่งหน้าสู่การลงทุนที่สามารถสร้างกำไรได้อย่างมั่นใจ Master G มีข่าวดีมาบอก หากเพื่อนๆสมัครบัญชีเทรดผ่านลิงก์ของผมนะครับและเข้าไปอยู่ในห้องเทคนิคลับ จะมีแอดมินคอยดูแลให้ ใครนะครับที่อยากได้สิทธิพิเศษดีๆแบบนี้เนี่ยก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลย บอกแอดมินว่าอยากเข้าห้องเทคนิคลับของ เอ็ม จี แล้วเขาเนี่ยก็จะพาเพื่อนเข้าไปอยู่ในห้องของผมนะครับแล้วเจอกันครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูในออเดอร์แรกกันครับ ตรงนี้เนี่ยราคาของ U shape นะครับมันได้วิ่งเข้าสู่โซนแนวรับเป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งโซนแนวรับแนวนี้เนี่ยถ้าจะให้ดูดีๆนะครับมันจะเป็นโซนแนวรับย่อยนะครับที่อยู่ในจุดนี้นะและสิ่งที่ผมเห็นนะครับคือราคาของกราฟได้มีการวิ่งสเปะสปะมาโดยตลอดเลยนะครับแต่ในแท่งนี้เอ้าเดี๋ยวเราเข้าออเดอร์ก่อนได้ไหมเนี่ย แท่งนี้เนี่ยผมมองว่าเขียวแน่ๆนะครับเดี๋ยวรอราคามันไหลลงมาสักหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดออเดอร์ buy ขึ้นไปนะ หือมันขึ้นไปแล้วทุกคนอีกนิดนึงนะเดี๋ยวรอมันไหลลงมาก่อนนะครับว่ายังไงแท่งนี้ก็เขียวนะครับจริงๆเนี่ยผมไม่ควรไล่ราคานะครับแต่ผมมองว่าแท่งนี้มันค่อนข้างสวยนะเอาเป็นว่าตรงนี้เนี่ยทุกคนสังเกตเห็นดีๆครับว่าราคาเนี่ยมันอยู่ในโซนแนวรับย่อยตามที่ผมย้อนกลับไปให้เพื่อนๆดูนะก่อนหน้านั้นเนี่ยเจ้าตัว Deviation ครับได้มีการแดงเขียวแดงเขียวสลับกันไปมาครับก่อนที่มันจะได้มีการไล่ระดับขึ้นมาครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นการไล่ระดับขึ้นแบบนี้นะครับผมก็จะทำการตีเส้นเทรนเอาไว้แบบนี้ เพื่อคาดหวังให้ราคาของแท่งถัดไปเนี่ยวิ่งขึ้นไปปิดด้านบนนะครับก็คือราคาวิ่งตามแรงโมเมนตัมไหลกลับขึ้นไปด้านบนนั่นเองนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูในออเดอร์นี้กันครับเดี๋ยวผมจะเปิด sell มาก่อนนะฮะอ่ะในจุดนี้นะครับผมเห็นว่าราคาเนี่ยได้ทำการทะลุโซนแนวรับลงมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งโซนแนวรับแนวนี้เนี่ยเป็นโซนแนวรับเดียวกันกับที่เคยส่งกราฟกลับขึ้นไปด้านบนนะและผมก็เห็นแล้วนะครับว่าราคาเนี่ยหลุดแนวออกมานะครับพร้อมกับเจ้าตัว Deviation นะครับผมได้มีการไล่สเกลราคาลงมาแบบนี้นะครับผมก็จะคาดหวังให้ราคานะครับผมไหลกลับลงไปด้านล่างนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมจะตี trend line เอาไว้ประมาณนี้นะและเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันครับว่าในจุดนี้เนี่ยราคาของมันจะสามารถไหลลงมาได้หรือเปล่าซึ่งผมเนี่ยในราคาที่มันค่อนข้างดีนะฮะก็ได้ราคาตอนมันเขียวเนาะ อือหือเกือบไม่รอดครับทุกคนครับ ราคาในจุดนี้เนี่ยได้มีการปิดเขียวขึ้นมานะครับ แต่ผมได้ราคาดีกว่านะผมก็เลยชนะมานะครับในจุดนี้นะ และจากจุดนี้ครับที่มันทะลุโซนแนวรับมาตอนนี้ราคากราฟเนี่ยกำลังจะวิ่งกลับขึ้นไปหาโซนแนวรับครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดดีลใหม่ขึ้นมานะครับและเดี๋ยวผมจะเปิดออเดอร์ buy ขึ้นไปในจุดนี้นะเพราะว่าเจ้า Deviation เนี่ยก็กำลังจะทำการวิ่งกลับขึ้นไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับถ้ามันอยู่ในโซนแนวรับก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะทำให้เราไม่ต้อง buy นะครับส่วนถ้ามันหลุดแนวรับก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะทำให้เราไม่ต้อง sell ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นในออเดอร์นี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดที่เข้าใจกันได้นะอ้าวตรงนี้เนี่ยถ้ามันอยู่ประมาณนี้เนี่ยสวยเลยนะครับและแท่งถัดไปเนี่ยผมมองว่าน่าจะปิดแรงโมเมนตัมขึ้นไปนะครับประมาณนี้นะ โอเคเขียวนะครับ อ่ะคราวนี้เนี่ยผมคาดหวังให้ราคานะครับขึ้นไปอย่างต่ำๆเนี่ยประมาณนี้นะครับตามแรงของ trend line ที่ผมทำการตีเส้นเอาไว้นะเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันครับเพื่อนๆครับ ว่าชนะนะ เอ้า เรียบร้อยครับ ชนะมาจริงๆครับออเดอร์นี้ก็บวกอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ บาทครับ ก็ win มาทั้งหมด สอง ออเดอร์ตรงนี้แบบไม่ต้องทบเงินเลยนะ ในออเดอร์ที่หนึ่งเนี่ยเราเล่น sell มาเนื่องจากว่าราคาเนี่ยหลุดโซนแนวรับนะครับส่วนในออเดอร์ที่สองเนี่ยเราเล่น buy มาเนื่องจากว่าราคาเข้ากลับมาอยู่ในโซนแนวรับอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับและโซนแนวรับที่ผมตีเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะเพื่อนๆสามารถดูกันได้นะจริงๆเนี่ยในออเดอร์แรกเนี่ยผมคาดการณ์ให้ Deviation เนี่ยมันแดงอีกแท่งหนึ่งนะแต่เผอิญว่าแท่งนี้มันปิดเป็นเขียวแต่ผมชนะมาเพราะความโชคดีในราคานะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับถือว่าในจุดนี้เนี่ยเราคาดการณ์ดีแล้วนะครับแล้วก็ผมเนี่ยคิดไว้ว่ามันน่าจะทำกำไรได้นะครับก็เลยเข้าออเดอร์ไปนะครับก็ลองเอาไปปรับใช้กันครับสำหรับ Moving Average Deviation นะครับผมเนี่ยได้ทำการลอง test มาให้เพื่อนๆแล้วครับถ้าเราใช้เป็นระยะเวลา ยี่สิบ กับเส้น อี เอ็ม เอ เนี่ยสามารถทำกำไรได้จริงครับและก็ลองทำกำไร test ให้เพื่อนๆดูแล้วนะครับแล้วก็สามารถทำกำไรได้ด้วยนะเวลาเราจะเทรดเนี่ยเราต้องทำกำไรกันยังไงและถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนครับที่ชื่นชอบและทำกำไรได้จากเทคนิคนี้เนี่ยก็ลองมาคอมเมนต์บอกผมไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยแล้วกันนะครับสรุปทั้งหมดทั้งมวลครับในคลิปนี้ผมบวกมาทั้งหมดประมาณ สา มพันห้าร้อย กว่าบาทนะครับก็ถือว่าเป็นจำนวนเงินที่สุดยอดมากๆต่อหนึ่งวันแล้วนะแล้วก็เวลาที่เราเทรดเนี่ยไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปโลภเยอะครับเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าเรามีเวลาเทรดเนี่ยตลอดทั้งวันทั้งคืนแล้วก็พรุ่งนี้ก็มีเวลาเทรดมะรืนก็ยังมีเวลาเทรดไม่ต้องกลัวเสียโอกาสในการเข้ากับไม่ต้องกลัวเสียโอกาสในการเข้าออเดอร์นะครับแทนเพื่อนกลัวเสียเงินให้มากกว่านะครับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ยังไม่ได้อยู่ในกลุ่มของผม หรือใครที่ยังไม่ได้เปิดบัญชีเทรดนะครับผมได้ทิ้งลิงก์สมัครไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้ว แล้วถ้าเกิดคุณไม่อยากจะเทรดเองนะครับฝากกดไลค์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจกับผมด้วยแล้วเข้าเทรดสุดพร้อมๆกันเนี่ยคุณก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลยที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้แล้วนะครับจะมีแอดมินคอยตอบ แล้วถ้าเกิดแอดมินถามว่ารู้จักกลุ่มนี้มาจากไหนให้เพื่อนพิมพ์ไปว่า เอ็ม จี หรือ Master G ก็ได้ ใครที่ยังไม่มีบัญชีเทรดนะฮะลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปนี้แล้วนะครับอย่าลืมว่าการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนทุกท่านควรศึกษาข้อมูลก่อนที่จะเริ่มลงทุนด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในทุกๆช่องทางเทรดอย่างเซียนเอาไว้ด้วย ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook TikTok หรือว่า Instagram นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมห้ามพลาดเลยทีเดียวกับเทคนิคของเทรดอย่างเซียนนะครับเฮงๆกันทุกคนครับ เจอกัน บ๊ายบาย